Part 1 สำนวนเล่าเรื่องแบบ Kindness Spark เหมาะสำหรับพากย์เสียง ไม่มีตัวหนา ไม่มีสัญลักษณ์ตกแต่ง และคุณเพียงพิมพ์คำว่า ต่อ ผมจะเขียน part ถัดไปให้จนจบครบ 10,000 คำ ต่อไปนี้คือ Part 1 Channel Intro สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Kindness Spark ช่องเล่าเรื่องที่ไม่ได้เล่าเพื่อความสนุกเพียงอย่างเดียว แต่เล่าเพื่อให้คุณได้หยุดคิด ได้มองกลับมาที่ตัวเอง และได้เรียนรู้บางอย่างจากชีวิตของคนอื่น บางเรื่องอาจทำให้คุณเงียบ บางเรื่องอาจทำให้คุณน้ำตาคลอ และบางเรื่องอาจเป็นบทเรียนที่ติดอยู่ในใจคุณไปตลอดชีวิต ถ้าคุณพร้อมแล้วโปรดให้ตั้งใจฟัง เพราะเรื่องราวต่อไปนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของพลคนหนึ่ง แต่มันอาจสะท้อนตัวเราโดยไม่รู้ตัว ISIS ลูกนายพลคิดว่าตัวเองเหนือกว่าทุกคน จนเจอบทเรียนแรกจากครูฝึกหญิงที่ไม่มีวันลืม เสียงนกหวีดดังขึ้นในยามเช้า ปลุกผู้เข้าฝึกทุกคนให้ลุกจากที่นอนอย่างพร้อมเพรียง ค่ายฝึกทหารแห่งนี้ ไม่ใช่สถานที่สำหรับคนอ่อนแอ และไม่ใช่ที่สำหรับคนที่คิดว่าตัวเองพิเศษกว่าใคร พื้นสนามฝึกยังเปียกจากน้ำค้าง อากาศเช้าควรจะสดชื่น แต่สำหรับผู้เข้าฝึกใหม่ มันคือความกดดันที่กดทับหัวใจตั้งแต่วินาทีแรก ชายหนุ่มหลายสิบคนยืนเข้าแถว เหงื่อเริ่มซึมทั้งที่ยังไม่เริ่มฝึก ทุกคนต่างมีเป้าหมายเดียวกัน คือพิสูจน์ว่าตัวเองคู่ควรกับเครื่องแบบนี้ ยกเว้นคนหนึ่ง อธิรัตน์เขายืนอยู่ในแถวเหมือนคนอื่น แต่ท่าทางของเขาแตกต่าง ไม่ตึงเครียด ไม่ประหม่า ไม่กลัว เขายืนหลังตรงแบบไม่ตั้งใจ สายตามองไปรอบ อย่างคนที่ไม่รู้สึกว่าที่นี่สำคัญ สำหรับเขา ค่ายฝึกแห่งนี้ เป็นเพียงขั้นตอนหนึ่ง ไม่ใช่บททดสอบชีวิต ตั้งแต่เด็ก อธิรัตน์เติบโตมาในบ้านที่ทุกคนเรียกพ่อของเขาว่า นายพลคำสั่งของพ่อ คือกฎหมายคำพูดของพ่อ ไม่มีใครกล้าแย้ง เขาเคยชินกับการที่คนอื่นให้เกียรติ เคยชินกับการได้สิ่งที่ต้องการ และเคยชินกับการถูกมองว่าเหนือกว่า เขาไม่ได้พูดโอ้อวด แต่ท่าทีของเขาพูดแทนทุกอย่าง ผมไม่เหมือนพวกคุณ นั่นคือสิ่งที่แววตาของเขาบอก เสียงฝีเท้าหนักแน่น ดังขึ้นจากด้านหน้า เสียงพูดคุยในแถวเงียบลงทันที ครูฝึกกำลังมา แต่คนที่เดินนำหน้าแถวในเช้านั้น ไม่ใช่ผู้ชายร่างใหญ่ เสียงดังอย่างที่หลายคนคาดไว้ เธอเป็นผู้หญิง ร้อยตรีนิชา รูปร่างสมส่วน ผมเกล้ามวยแน่น เครื่องแบบพรางเรียบกริบ ไม่มีรอยยับแม้แต่น้อย เธอไม่ได้ตะโกน ไม่ได้ทำท่าข่มขู่ แต่ทุกย่างก้าวของเธอกลับทำให้สนามฝึกเงียบอย่างน่าประหลาด สายตาของเธอไล่มองผู้เข้าฝึกทีละคน เหมือนกำลังอ่านตัวตนของทุกคนออก จนกระทั่งสายตานั้นหยุดที่อธิรัตน์เขายังยืนท่าเดิม ไม่หลบตา ไม่รู้สึกเกรง นิชาเดินเข้ามาหยุดตรงหน้าเขา ระยะห่างใกล้จนเขาได้กลิ่นเหงื่อจาง จากสนามฝึก แต่แววตาของเธอยังคงนิ่ง ไม่สะทกสะท้าน ผู้เข้าฝึกยืนตรง เสียงของเธอไม่ดัง แต่ชัด อธิรัตน์ขยับตัวเล็กน้อย ยืนตรงขึ้น แต่ยังคงสีหน้าสงบ นิชามองเขานิ่ง ก่อนจะถาม ชื่ออะไร อธิรัตน์เสียงตอบของเขาเรียบ ไม่มีความตื่นเต้น นิชาพยักหน้าเล็กน้อย รู้ไหมว่าที่นี่คืออะไร เขาตอบทันที ค่ายฝึกครับ เธอถามต่อ แล้วรู้ไหมว่าที่นี่ให้ความสำคัญกับอะไร อธิรัตน์ชะงัก ก่อนจะตอบแบบไม่ใส่อารมณ์ วินัยครับ นิชายิ้มบางๆ เป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้อบอุ่น ถ้าคุณรู้ทำไมท่าทางคุณถึงไม่เหมือนคนที่ให้เกียรติสถานที่นี้คำถามนั้นเหมือนคมมีดบาง ซ่อนที่เกลียดอัตตาของอธิรัตน์โดยตรง เขานิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะตอบ ผมไม่ได้ตั้งใจไม่ให้เกียรติครับ นิชามองเขานานขึ้น ก่อนจะพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ทั้งแถวเงียบสนิท ที่นี่ไม่มีลูกใคร ไม่มีตำแหน่งพ่อแม่ มีแค่ผู้เข้าฝึกกับวินัย เธอหยุด แล้วพูดชัดถ้อยชัดคำ ถ้าคุณยังคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น คุณจะอยู่ที่นี่ได้ยากมาก อธิรัตน์รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกระแทกในอก แต่เขายังคงยืนเงียบ ในใจของเขาเริ่มมีคำถามเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในชีวิต ผู้หญิงคนนี้ไม่กลัวพ่อผมเลยหรือ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบทเรียนที่เขาไม่มีวันลืม